สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาชัยภูมิเขต 2 ตั้งอยู่ณอำเภอภูเขียว จังหวัดชัยภูมิ ดูแลรับผิดชอบโรงเรียนในสังกัด 259 โรงเรียน ครอบคลุม 5 อำเภอ ประกอบด้วย อำเภอภูเขียว อำเภอเกษตรสมบูรณ์ อำเภอแก้งคร้อ อำเภอคอนสาร และอำเภอบ้านแท่น มีนักเรียนในความรับผิดชอบกว่า 28,000 คน ด้วยภารกิจสำคัญในการพัฒนา ส่งเสริม และสนับสนุนการศึกษาขั้นพื้นฐาน ให้สอดคล้องกับนโยบาย เรียนดีมีคุณธรรม ของกระทรวงศึกษาธิการ ภายใต้วิสัยทัศน์ องค์กรคุณภาพ สร้างคนดีมีคุณธรรม นำความสุขสู่สังคม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาชัยภูมิเขต 2 มุ่งสู่การเป็นองค์กรคุณธรรม ที่ขับเคลื่อนด้วยการบริหารจัดการแบบมีส่วนร่วม โปร่งใส ตรวจสอบได้ สร้างบรรยากาศสถานที่ทำงานอันเหมือนบ้านแสนเปี่ยมสุข ร่มรื่น สวยงาม บุคลากรบริการด้วยใจ ยิ้มแย้มแจ่มใส และใช้เทคโนโลยีสนับสนุนการเรียนรู้ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขต 2 ดำเนินงานบริหารจัดการศึกษา ภายใต้นวัตกรรม CPM to All ที่มุ่งเน้นการยกระดับคุณภาพการศึกษา อย่างยั่งยืน ดังนี้ C CEO ภายใต้การนำของผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาชัยภูมิเขต 2 พร้อมด้วยทีมรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา และผู้อำนวยการกลุ่ม ร่วมกันบริหารจัดการโดยยึดโรงเรียนเป็นฐาน สร้างขวัญกำลังใจแก่ครู และบุคลากรทางการศึกษา สนับสนุนการคิดค้นนวัตกรรมในบริบทของตนเอง เพื่อให้ผู้เรียนมีทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ 21 P Participation สร้างความร่วมมือกับภาคีเครือข่าย ทั้งภาครัฐ เอกชน และชุมชน ระดมทรัพยากรเพื่อพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา โดยเน้นการมีส่วนร่วมทุกระดับ M1 Modern Management บริหารงานด้วยระบบที่ทันสมัย แบ่งการดำเนินงานเป็น 5 ศูนย์เครือข่าย 45 กลุ่มโรงเรียนตำบล และยึดโรงเรียนเป็นฐาน ใช้เทคโนโลยีเพิ่มประสิทธิภาพในการบริหารงานอย่างมีระบบ M2 Mentor Teaching ดำเนินการนิเทศ ติดตาม และประเมินผลอย่างเป็นระบบ สร้างเครือข่ายการนิเทศที่มีประสิทธิภาพ พัฒนาระบบการนิเทศภายใน ให้เข้มแข็ง และมีคุณภาพ พร้อมนี้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขต 2 ได้ส่งเสริมระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ให้มีความเข้มแข็งและยั่งยืน ด้วย CPM2S Care Model และ CPM2S Safe Model ซึ่งเป็นโมเดลสำคัญในการดูแลนักเรียนแบบองค์รวม ห่วงใย ใส่ใจ ดูแลรอบด้าน พร้อมกับเคลื่อนผ่านกิจกรรมต่างๆ เช่น กองทุนเพื่อพัฒนาการศึกษา มีเงินกองทุนมากกว่า 3 ล้านบาท โครงการให้น้องคลายหนาว รวมมอบผ้าห่มมากกว่า 20,000 ผืน โครงการมอบบ้านน้ำใจคืนความสุขสู่ลูกสพฐ มอบบ้านให้นักเรียนมากกว่า 100 หลัง เพื่อนักเรียนที่ขาดแคลน ซึ่งทุกกิจกรรมล้วนเกิดจากความร่วมมือของทุกภาคส่วน ชัยภูมิเขต 2 คือแบบอย่างของความสำเร็จที่เกิดจากความร่วมแรงร่วมใจ การบริหารจัดการภายใต้โมเดล CPM2 ได้นำไปสู่ผลลัพธ์อันภาคภูมิใจ ภายใต้แนวคิด All สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ได้รับรางวัลต่างๆ ดังนี้ ได้รับรางวัลระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนดีเด่น ประจำปี 2567 รางวัลระดับยอดเยี่ยมระดับประเทศ มีผลการขับเคลื่อนดำเนินงานการบริหาร และการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน ตามนโยบายและจุดเน้นประจำปี 2567 ระดับคุณภาพดีเยี่ยม มีผลการติดตามประเมินผลการบริหาร และการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ตามมาตรฐานสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประจำปี 2567 ระดับดีเยี่ยม ได้รับรางวัลเหรียญทองชนะเลิศ การประกวดรางวัลทรงคุณค่าสพฐ โอเบกอวอร์ด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษายอดเยี่ยมระดับประเทศ ได้รับรางวัลสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา เสริมสร้างความปลอดภัยที่เป็นเลิศ The Best Safety Practice ระดับประเทศ เป็นสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาที่มี Good Practice ด้านการบริหารจัดการประเมินความสามารถ ด้านการอ่านของนักเรียน หรือ RT และด้านการบริหารจัดการประเมินคุณภาพผู้เรียน หรือ NT สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาชัยภูมิเขต 2 เราจะก้าวไปข้างหน้าด้วยความมุ่งมั่น ยกระดับคุณภาพการศึกษาสู่มาตรฐานใหม่ เพื่อสร้างคนดีมีคุณธรรม มีความสุข ภายใต้ค่านิยม มั่งคั่งคุณธรรม มั่นคงคุณภาพ ยั่งยืนบริการ